คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางบ้านเหมือนมีพลังดูดโชคลาภ มีเงินทองเข้ามาไม่ขาดสาย แต่บางบ้านถึงจะทำงานหนัก หาเงินได้เยอะ แต่เก็บเงินไม่อยู่ เงินหายไป ความแตกต่างนี้ บางครั้งเกิดจากพลังงานในบ้านที่อยู่อาศัย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของมงคลเรียกทรัพย์ ถ้าวางถูกที่ บ้านจะกลายเป็นแม่เหล็กดูดเงินทอง ความสุข ความเจริญ แต่ถ้าวางผิดที่ อาจจะบังโชคลาภโดยไม่รู้ตัว ของมงคลไม่ใช่แค่สิ่งของที่สวยงาม แต่คือสัญลักษณ์ของความดี ความเจริญ พระพุทธเจ้าตรัสว่า มงคลทั้งหลาย ย่อมเกิดจากการทำความดี ของมงคลเรียกทรัพย์ 1. พระพุทธรูป ควรตั้งในที่สูงสะอาด ห้ามตั้งตรงข้ามห้องน้ำ ห้องครัวที่สกปรก หรือตรงปลายเท้า พระพุทธรูปเป็นสัญลักษณ์ของความสงบ และความเจริญทางใจ เมื่อใจสงบ ปัญญาจะเกิด เมื่อปัญญาเกิด การหาเงินจะง่ายขึ้น 2. น้ำพุ วางบริเวณหน้าบ้าน หรือใกล้ประตู เป็นการเสริมโชคลาภ เงินทองหมุนเวียนเหมือนสายน้ำ ต้องดูแลให้น้ำใสสะอาด 3. ต้นไม้มงคล เช่นต้นกวักมรกต ต้นเงินไหลมา ต้นวาสนา ควรวางทิศตะวันออก หรือทิศเหนือ แสดงถึงการเติบโต รุ่งเรือง มั่งคั่ง 4. ก้อนทอง วางบนโต๊ะทำงาน หรือห้องรับแขก ใช้เป็นตัวแทนแห่งความอุดมสมบูรณ์ 5. กระจก ถ้าวางถูกตำแหน่ง จะสะท้อนสิ่งที่ดีเข้าบ้าน ห้ามวางตรงเตียงนอน หรือประตูออกนอกบ้าน เพราะจะสะท้อนโชคออกไป ของอัปมงคลที่ไม่ควรมี ของแตกหัก กระจกแตก สื่อถึงการแตกแยกในชีวิต ของที่ไม่สะอาด จะขัดขวางโชคลาภ ของที่วางผิดตำแหน่ง เช่น พระพุทธรูปที่วางต่ำเกินไป หรือวางใกล้ของที่ไม่ดี พระพุทธเจ้าตรัสว่า มงคลแท้จริงมี 38 ประการ เช่น การอยู่ในถิ่นที่ดี การคบคนดี การตั้งตนไว้ชอบ ถ้าอยากมีทรัพย์ ต้องมีทาน ศีล ภาวนา ทาน คือการให้ทาน เป็นการเสริมทรัพย์ ศีล การรักษาศีล เงินทองไม่รั่วไหล ไปกับสิ่งที่ผิดศีล ภาวนา จิตใจสงบ ปัญญาเกิด ทำมาหากิน เจริญรุ่งเรือง ของมงคลเรียกทรัพย์ เรียกโชคได้จริง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด คือใจที่เป็นมงคล ถ้าใจเต็มไปด้วยเมตตา กตัญญู และขยัน ของมงคลที่วางไว้ จะเสริมพลังขึ้นมาทันที ถ้าอยากให้ชีวิตรุ่งเรือง ให้เริ่มจากทำบ้านให้สะอาด วางของมงคล ในตำแหน่งที่ถูกต้อง บ้านจะกลายเป็นแม่เหล็กแห่งโชคลาภ และชีวิตจะรุ่งเรือง ร่ำรวยทันตาเห็น